สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำดอกดาวเรืองนะคะ ติดธูปเทียนนะคะทุกคน ก็จะใช้กระดาษย่นนะคะ สีเหลืองแบบนี้นะคะ หนึ่งแผ่นนะ เราก็มาทำการวัดนะคะ หกเส้น ความกว้างคือหกเซนติเมตรนะคะ วัดเสร็จแล้วก็ขีดแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัด เราจะต้องตัดออกมาเป็นสองแผ่นนะทุกคน เพราะว่ามีธูปแล้วก็เทียนเนาะ นี่ เมื่อได้แล้วนะคะ คลี่ออกแบบนี้นะทุกคน ความยาวใช้เท่านี้เลยนะ พับครึ่งนะคะ ให้เอาสีอ่อนออกมา สีเข้มเข้าไปข้างในนะคะทุกคน พับกึ่งกลางแบบนี้นะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ทำการตัดได้เลยนะคะ ความกว้าง ความยาวของเส้นที่เราตัดเข้าไปก็ประมาณหนึ่งเซนครึ่งถึงสองเซนนะคะ มันไม่จำเป็นต้องเป๊ะตายตัวนะคะทุกคน คือศิลปะเนาะ ตัดนะคะ ตัดแบบนี้จนสุดแผ่นเลย ก็จะเป็นกลีบนะคะ กลีบดอกดาวเรือง ใครจะใช้สีส้มก็ได้ สีเหลืองก็ได้นะคะ หรือใครอยากได้สีเหลืองอ่อนก็เอาสีเหลืองอ่อนไว้ด้านนอกก็ได้นะคะ ของมันจะใช้เป็นสีเหลืองเข้มนะคะทุกคน เพราะว่าสีสันมันค่อนข้างจะจัดจ้านและเด่นดี เรียบร้อยนะคะ สุดแผ่นแบบนี้ หลังจากนั้นนะคะ เราก็กางออกนะคะทุกคน ประมาณนี้นะคะ จับดัดเขานิดนึงนะทุกคน แล้วก็พับคืนมา เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นสีเหลืองเข้มอยู่ด้านนอกแหละ มันจะช่วยให้กลีบดอกพองนะคะ เสร็จแล้วนะคะทุกคน นี่ประมาณนี้นะคะ เราก็ทากาวนะคะ ทากาวตรงกลางนะคะ ให้เขาประกบติดกันไปเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ทาให้เขาติดกันนะ อย่าทาเยอะนะคะทุกคน เพราะว่ากระดาษย่นน่ะ ถ้าโดนน้ำโดนกาวมันจะเละนะคะทุกคน แล้วทำให้ขาดง่ายนะ ประมาณนี้นะ เสร็จแล้วนะคะทุกคน เราก็มาเริ่มพันเลยค่ะ นี่นะ เริ่มด้วยกาวนิดหนึ่งนะคะทุกคน แล้วก็ทำการพันได้เลยค่ะ ง่ายนะคะ พันไปเรื่อยๆ ทากาวไปเรื่อยๆนะคะ ก็กดๆนิดนึงนะคะ เวลาพัน ถ้าใครสะดวกที่จะทากาวทั้งเส้นแล้วก็พันทีเดียวก็ได้นะคะ เอาที่สะดวกเลย พันจนสุดเลยนะคะทุกคน ก็นี่นะคะ เรียบร้อยนะคะ แล้วก็จัดทรงนิดหน่อยนะคะทุกคนนะ จับเขากลางๆออกแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นดอกดาวเรืองนะคะทุกคน หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใช้ด้ายนะคะ ในการพันนะทุกคนนะ ด้ายนี้ใช้สีอะไรก็ได้นะคะ เพราะว่าต้องอยู่ด้านในอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดด้วยฟอลเทปนะ พันๆแบบนี้เลยนะคะ แน่นๆนิดนึงนะคะทุกคน นี่ แล้วก็คล้องไปมัดประมาณนี้ พันเพื่อประคองนะคะ ให้ดอกเขาแน่นนะ หรือใครจะไม่ใช้ก็ได้นะคะ ทุกคนก็ติดพันก้านได้เลยก็ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกาวเขาแห้งมันก็อยู่เนาะ อันนี้เราจะใช้กาวเพิ่มนิดนึงนะคะ เพราะว่าฟอลเทปเราไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่นะ นี่นะคะ พันไปเลยแบบนี้นะทุกคน ดึงแน่นๆก็ได้นะคะ มันพันไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่นะทุกคนนะ ก็หลายรอบนิดนึงนะคะ ประมาณนี้ นี่ได้แล้วนะคะ ก็พันลงมาเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็ตัด เสร็จเรียบร้อยนะคะ หนึ่งดอกสำหรับดอกดาวเรืองนะคะ ที่อยู่กับธูปเนาะ เดี๋ยวเรามาทำเทียนกันต่อนะคะ ทุกคน ทำเหมือนกันเลยนะคะขั้นตอน แล้วก็จะมาเริ่มในการพันเลยนะคะ ทุกคน ก็เริ่มจากทากาวนะคะ เหมือนเดิมนะ อันนี้เราจะทาไปจนสุดแผ่นเลยนะคะ จะได้พันทีเดียวเนาะ นี่ประมาณนี้นะคะ แต่ก็ระวังอย่าให้เลอะโต๊ะด้านล่างนะคะ ทุกคนกาวมันค่อนข้างจะเหนียวเนาะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาพันได้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ ดึงแน่นๆนิดนึงนะ นี่ เห็นไหมคะ ถ้ากระดาษย่นโดนกาวเยอะๆอ่ะ เขาจะเริ่มยุ่ยนะคะ ทุกคน อันนี้เราไม่ได้คลี่ออกนะคะ สังเกตดูที่ปมทางเขาเรียกอะไรอะ ตูดดอกเนาะ นี่ค่ะ มันจะเป็นปุ่มใหญ่นิดนึงนะ แต่ก็เหมือนดอกดาวเรืองนะคะ ทุกคน เนี่ย นี่น้องแมวเดินผ่าน ขออภัยในความวุ่นวายนะคะทุกคน หลังจากนั้นเราก็ทากาวนะคะ แบบนี้รอบๆเลย เราไม่ได้ใช้ได้นะคะ รอบนี้ เพราะว่าพื้นที่ในการพันฟลอเทปเราเยอะนะ นี่ดึงแน่นๆนะคะ อันนี้จะพันง่ายหน่อยนะ แต่ก็จะมีหลุดช่วงนี้นะคะ เพราะว่าช่วงรอยต่อเห็นไหม เราก็ต้องย้ำย้ำลงไปนิดนึงนะคะ ประมาณนี้เนาะ อ่า เรียบร้อยพันมาจนสุด จัดทรงนิดหน่อยนะคะ เป็นอันเสร็จนะคะ สามารถนำไปต่อยอดเพื่อสร้างรายได้ได้นะคะ สำหรับดอกไม้ธูปเทียนนะคะ เป็นดอกดาวเรืองนะคะ เอาไว้สำหรับปักกระทงเนาะ ใกล้คืนวันลอยกระทงแล้วนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้วันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ